โอเค เดี๋ยวเรามาตีดอกไม้กันเพื่อนๆ หลบเร็ว โอ้ยตัวเหรียญเหรียญ ตัวเหรียญไปไหนละ ตัวเหรียญหายไปแล้ว โอ้ด่านนี้ไม่ค่อยยากกันเนี่ย ด่านนี้ไม่ยากอะแต่มันง่ายเกินไปอะเดี๋ยวไปด่านอื่นกันดีกว่า ไม่เอาด่านดอกไม้แล้วไม่เอาละ มีด่านมังกรนี่แหละโหดอะ อย่างนี้ต้องเล่นด่านมังกรอะ เป็นไง จอมมารมันจะเรียกมังกรออกมา หลบเร็ว มังกรออกมาแล้ว ระวัง โอ้โอ้โอ้ ยิงผิดทางทุกทีเลยอะ เอ้ายิงไปไหนเนี่ย มันติดมุมแล้วตีมาเลย นี่เป็นไงชนะด้วยเห็นเปล่า เดี๋ยวอัพ ให้เต็ม โห status ทุกอย่างของพี่เข้ม max หมดแล้วเต็ม max ไปเลย แบบนี้ต้องโหดแน่นอนตัวละครพี่เข้มอะ artifact ก็เต็มหมดแล้วด้วย เป็นไงโหดไหม ในเมื่อ artifact ก็เต็มหมดแล้ว ตัวละครก็เต็มหมดแล้วแบบนี้ตัวละครพี่เข้มต้องโหดแน่นอน เดี๋ยวจะเอาไปสู้กับปีศาจตัวเจ๋งๆนะ แต่ว่าให้เพื่อนติดตามใน part หน้านะ ติดตาม part หน้าดีกว่าเนาะเพื่อนๆเนาะ โอเค แล้วเจอกันนะ สวัสดีด้วยนะครับ